ขับรถเที่ยวอย่าลืมเลี้ยวโลตัสรอบนี้จะพิเศษยิ่งกว่าเดิม กับช็อปสนุกสุข สอง ต่อที่ทางโลตัสมอบให้
นี่ไงกิจกรรมช็อปโพสแลกเพียงช็อปครบ ห้าร้อย บาทที่โลตัสไฮเปอร์มาร์เก็ตหรือเพียง หนึ่งร้อย บาทที่โลตัสโกเฟรชและแชร์รูปกับเพื่อนๆในโซเชียลเก๋ๆและแลกของรางวัลที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางได้เลยเพราะมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ รายการเลยนะ
ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แต่แต่ยังไม่จบสุขต่อที่ สอง ใหญ่กว่าเดิมอีกโลตัสและทททเขาชวนสายท่องเที่ยวที่ชอบออกเดินทางมาสร้างคอนเทนต์สนุกๆแค่ถ่ายคลิปท่องเที่ยวของคุณในสถานที่ที่ชอบ
ซึ่งโลตัสและทททจะทำให้เราได้เที่ยวและมีสิทธิ์รับรางวัลมากกว่า สามแสน บาท และในคลิปก็แวะมาเลี้ยวช็อปที่โลตัสด้วยช็อปให้ครบ ห้าร้อย บาท โพสต์ลงโซเชียลของคุณพร้อมติดแฮชแท็กตามนี้ แล้วส่งลิงก์เข้ามาประกวดตามลิงก์ด้านล่างนี้ เข้าร่วมประกวดได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และช็อปได้ที่โลตัสไฮเปอร์มาร์เก็ต โลตัสโกเฟสซูเปอร์มาร์เก็ต และโลตัสโกเฟสสาขาที่ร่วมรายการกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ เพียงเท่านี้การท่องเที่ยวของคุณก็จะสนุกมากยิ่งขึ้น หยุดยาวปีนี้ออกไปเที่ยวและอย่าลืมแวะเลี้ยวโลตัสกันนะ บาย